ใครอยากสนับสนุนอุปกรณ์กีฬานะฮะ ให้เด็กๆนะครับ เจริญพรเชิญได้เลยนะครับ นะฮะสนามกีฬาฮะ แบ่งคนละครึ่งฮะ โอ้โห เข้า สวัสดีครับ นะฮะเด็กๆชุมชนหนองยาวใต้ครับ ท่านใดอยากสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆนะครับเจริญพรเชิญได้เลยนะครับ มันนิ่มจังอะ
อ่อนครับยังมันอ่อนแล้วบบี ที่เติมลมหายครับ
บอลมันรั่วหรือเปล่า
ที่เติมลมก็ไม่มีนะฮะ ใครอยากสนับสนุนอุปกรณ์กีฬานะครับโอ้โหของ King Power เลยเหรอ ของก๊อปหรือของแท้นี่
ของของแท้ครับ
ของแท้แท้วะ นี่ฮะ
โอ้ยต้องพฤหัสหน้าก็เรียนกับหลวงพี่อีกแล้ว
คนละ คนละโซนฮะอยู่คนละโซนอันนี้โซนมินิฮะข้างโน้นโซนโซนนู้นใหญ่นิดนึงฮะ
ใช่ปะอาทิตย์หน้าเรียนกับหลวงพี่ หลวงพี่ไหนอ่ะบ้า